เราขึ้นมาจากสถานีรถไฟ ที่เดินทางมาจากโรงแรม หนึ่งสถานีนะครับ มาถึงเวรแถบนี้น่าจะเป็นแหล่งการค้า แหล่งช้อปปิ้ง ของเมืองมิวนิก เพราะเห็นมีผู้คนมากมาย เสียงที่วิ่งวิ่งนี้เป็นเสียงรถไฟนะฮะ รวมทั้งมีแมคโดนัลล์ร้านแมคโดนัลล์อยู่ บนสถานีรถไฟด้วยนะครับ ทางนี้ก็ เป็นย่านขายสินค้า เหมือนกับถนนคนเดินครับ รวมถึงฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ไปในร้านแมคโดนัลล์กันแล้วนะครับ